ไปดูเรื่องของความสามัคคีและตามที่เป็นไปเพื่อความจเจริญไม่เสื่อมเรื่องของพระเจ้าชาติศัตรูที่จะ <c oughs> ยกทัพมาทำลายเจ้าวัดชี <c oughs> แล้วก็ส่งทูตมา ถามพระศาสดาสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณภูเขาคิชกูดใกล้พระนครราชครึก็โดยสมัยนั้นแลพระเจ้าแผ่นดินมคตพระนามว่าอาชาติสตรูเวเทหิบุตร ทร <c oughs> งพระประสงค์จะยาตราทัพไปย่ำยีชาววัชีเท้าเธอจึงตรัสอย่างนี้ว่าเราจักตัดเจ้าวัชีผู้มีฤทธิ์มีอนุภาพมากอย่างนี้อย่างนี้ให้ขาดศูนย์ <c oughs> ให้พินาศให้ถึงความย่อยยับดับศูนย์ครั้งนั้นแลพระเจ้าแผ่นดินมคตพระนามว่าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตร จึงจัดเรียกวัสกรารารามหามาตของแคว้นมคตมาปรึกษาว่าดูก่อนท่านพราหมณ์เชิญเท่าเชิญท่านเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับจงถวายบังคมพระบาทของพระผู้มีพระภาคด้วยเสียนกล้าวตามคำสั่งของเรา จงทูลถามถึงความเป็นผู้มีพระอาภาตน้อยมีพระโรคเบาบางกระปี้กระเป๋าทรงมีกำลังความอยู่สำราญว่าถ้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระเจ้าแผ่นดินมกตพระนามว่าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตรทรงถวายบังคมพระบาทของพระผู้มีพระภาคด้วยเสียรกล่าว ทรงทูลถามถึงความเป็นผู้มีพระอาภาตน้อยมีพระโรคเป่าบางกระปี้กระเป๋าทรงมีกำลังความอยู่สำราญและจงกราบทูลอย่างนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระเจ้าแผ่นดินมคตพระนามว่าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตร ทรงพระประสงค์จะยาตาทัพไปย่ำยีชาววัชีเท้าเธอตรัสอย่างนี้ว่าเราจักตัดเจ้าวัชีผู้มีฤทธิ์มีอนุภาพมากอย่างนี้อย่างนี้ให้ขาดศูนย์ให้พินาศ <c oughs> <c oughs> ให้ย่อยยับดับศูนย์ดังนี้ท่านจงสำเนียกพระดำรัต ที่พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์นั้นไว้ให้ดีแล้วมาบอกแก่เราพระตถาคตจเจ้าทั้งหลายจะไม่ตรัสพระดำรัสที่คลาดเคลื่อนจากความจริงเลยวัสกลภพามาหามาทแห่งแคว้นมคตรับพระราชองค์การพระเจ้าแผ่นดินมคตพระนามว่าอาชาติศตรูเวเทหิบุตรแล้ว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาคครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้วจึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระโคโดมผู้จเจริญ พระเจ้าแผ่นดินมคตรพระนามว่าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตรทรงถวายบังคมพระบาทของพระโคโดมผู้จเจริญด้วยเสียงกล้าวทรงกราบทูลถามถึงความเป็นผู้มีพระอาภาตน้อยมีพระโรคเบาบางกระปี้กระเป๋าทรงมีกำลังความอยู่สำราญข้าแต่พระโคโดมผู้จเจริญพระเจ้าแผ่นดินมคตรทรง พระนามว่าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตรทรงมีพระประสงค์จะยาตราทัพไปย่ำบีชาววัชีเท้าเธอตรัสอย่างนี้ว่าจากตัดเจ้าวัชีผู้มีฤทธิ์มีอนุภาพมากอย่างนี้อย่างนี้ให้ขาดศูนย์ให้พินาศให้ถึงความย่อยยับดับศูน์ก็สมัยนั้นแลท่านพระอน์ยืนถวายงานพัด พระผู้มีพระภาคอยู่ณเบื้องพระปรษดิษฐางครั้งนั้นแหลพระผู้มีพระภาคตรัสถามท่านพระอน,นุนว่าดูก่อนอน,นุนเธอได้สดับมาแล้วดังนี้หรือว่าชาววัดชีหมั่นประชุมกันหนึ่งนิดพระอน,นุนกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้จเจริญข้าพระองค์ได้สดับมาว่า ชาววัดชีหมั่นประชุมกันหนึ่งนิดพระเจ้าข้า <c oughs> ไม่ตอบวัสกรพามเห็นไหมแต่หันมาคุยกับพระอ,อนนทแทนวัสกรพามถามนะนำรมของกษัตริย์มานะพระเจ้าชาติศัตรูมามาถามนะแต่พอถามเสร็จโอ้โหถามเรื่องการลบทับจับศึกใช่ไหม ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ห้ามพิกขุไม่ให้พูดใช่ไหมตัวพวกเอง,เองก็ก็ต้องไม่ไม่นำตรงนั้นนะไม่ชี้นำว่าใครจะชนะใครจะแพ้อะไรอย่างนี้ดันะ <c oughs> งนั้นพระศา,ศาสดาก็เลยหันมาคุยกับพระอนนทแทนนะนะนะแล้วก็คุยว่าอ่าเนี่ยวัดชีเนี่ยยังทำอย่างนี้กันอยู่ไหมไนะล่ถามทีละข้อ ก่อนแรกก็ออยังประชุมกันหนึ่งนิดอยู่ไหมพระนนท์ก็บอกว่าประชุมกันหนึ่งนิด <c oughs> พระศาสดาบอกว่าดูก่อนอนท์พวกเจ้าวัดชีจกประชุมกันหนึ่งนิดเพียงใดชาววัดชีพึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสื่อมเลยเพียงนั้นดูก่อนอนทอน์ เธอสดับมาแล้วดังนี้หรือว่าชาววัชีเมื่อประชุมก็พร้อมเพรียงกันประชุมเมื่อเลิกประชุมก็พร้อมเพรียงกันเลิกประชุมพร้อมเพรียงช่วยกันทำกิจที่ควรทำ พระนนตอบว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระงค์ได้สดับมาว่าชาววัดชีเมื่อประชุมก็พร้อมเพรียงกันประชุมเมื่อเลิกประชุมก็พร้อมเพรียงกันเลิกประชุมพร้อมเพรียงช่วยกันทํากิจที่ควรทําพระเจ้าข้าเห็นนะประชุมบ่อยๆไม่พอนะต้องพร้อมเพรียงกันเข้าประชุมเข้าอย่างเดียวไม่พอเลิกก็ต้องเลิกพร้อมเห็นไหมไม่ง่ายเห็นไหอืม แล้วมีกิจที่ควรทำก็ต้องช่วยกันทำเนี่ยในกิจข้อวัดของสงเราก็ <c oughs> ก็ก๊อปปี้อันนี้มาเลยเรียนแบบอันนี้นะเราก็ประชุมกันหนึ่งนิดประชุมกันทุกวันนะ <c oughs> แล้วก็เวลาประชุมก็เริ่มพร้อมกันเลิกพร้อมกัน อย่างการทำกิจข้อวัดการขบฉัน,น,นการทำกิจข้อวัดเราก็จะเริ่มพร้อมแล้วก็เลิกพร้อมอย่างนี้ <c oughs> ดูก่อนอน,อนนลเมื่อชาววัดชีเมื่อประชุมก็พร้อมเพลียงกันประชุมเมื่อเลิกประชุมก็พร้อมเพลียงกันเลิกประชุม พร้อมเพียงช่วยกันทํากิจที่ควรทําเพียงใดชาววัดชีพึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเส่อมเลยเพียงนั้นดูก่อนอนอนท์เธอได้สดับมาแล้วดังนี้หรือว่าชาววัดชีไม่บัญญัติสิ่งที่ยังไม่ได้บัญญัติไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติแล้ว ประพฤติมั่นอยู่ในธรรมะของชาววัชชีตามที่ได้บรรัญญัติไว้ในครั้งก่อนข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ได้สดับมาว่าชาววัชชีไม่บรรัญญัติสิ่งที่ยังไม่ได้บรรัญญัติไม่เพิกถอนสิ่งที่บรรัญญัติไว้แล้วประพฤติมั่นอยู่ในธรรมะของชาววัชชีตามที่ได้บรรัญญัติไว้ในครั้งก่อนก่อนพระเจ้าข้า คือสิ่งใดที่ทำมาดีแล้วประเทศชาติเป็นปึกแผ่นแล้วเนี่ยก็ไม่ไปเปลี่ยนแปลงไม่ไปเพิกถอนอะไระ <c oughs> <c oughs> ดูก่อนอนลชาววัตชีไม่บัญญัติสิ่งที่ยังไม่ได้บัญญัติไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้วจากประพฤติมั่นอยู่ใน ธรรมะของชาววัชชีตามที่บัญญัติไว้ในครั้งก่อนๆเพียงใดชาววัชชีพึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสริมเลยเพียงนั้น <c oughs> ดูก่อนอ,อนนท์เธอได้สดับมาดังนี้หรือว่าชาววัชชียังสักการะเคารพนับถือบูชาชาววัชชีผู้ใหญ่และย่อมสำคัญถ้อยคํา แห่งท่านเหล่านั้นว่าเป็นถ้อยคำอันตนพึงเชื่อฟังหลวงก็สอนให้เชื่อฟังผู้ใหญ่ผู้ที่ผ่านลาตรีมานานต้องสักการะต้องเคารพนับถือบูชาชาววชีผู้ใหญ่ และประเด็นที่สองคือสำคัญถ้อยคําแห่งท่านเหล่านั้นว่าเป็นถ้อยคําที่ควรเชื่อฟัง <c oughs> เหมือนพ่อแม่ของเราเนี่ยเราก็ควรเคารพแล้วก็แค่เคารพไม่พอก็ควรจะเชื่อฟังถ้อยคำคำสอนของท่านด้วย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ได้สดับมาว่าชาววัชชียังสักการะเคารพนับถือบูชาชาววัชีผู้ใหญ่และย่อมสำคัญถ้อยคำแห่งท่านเหล่านั้นว่าเป็นถ้อยคำอันตนพึงเชื่อฟังพระเจ้าข้าดูก่อนอนนชาววัชชียังสักการะเคารพนับถือบูชาชาววัชีผู้ใหญ่และจักสำคัญถ้อยคำแห่งท่านเหล่านั้นว่าเป็นถ้อยคำ อันตนพึงเชื่อฟังเพียงใดชาววัชชีหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสริมเลยเพียงนั้นดูก่อนอน,อนนท์เธอได้สดับมาดังนี้หรือว่าชาววัชีไม่กลมขืนบังคับปกครองหญิงในสกุลข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ได้สดับมาว่าชาววัชชีไม่กลมขืนบังคับปกครองหญิงในสกุลพระเจ้าข้า ดูก่อนอนอน์ชาวัชชีไม่ข่มขืนบังคับปกครองหญิงในสกุลเพียงใดชาวัชชีพึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสริมเลยเพียงนั้นดูก่อนอนอนลเธอได้สดับมาดังนี้หรือว่าชาวัชชียังคงสักการะเคารพนับถือบูชาเจติยะเจติยะสถานของชาวัชชีทั้งภายในภายนอกและไม่ลบล้างพระลีกรรม อันชอบธรรมซึ่งเคยให้เคยทำแก่เจติยสถานเหล่านั้นข้าแต่พระผู้เจริญข้าพรงได้สดับมาว่าชาวัชชียังคงสักการะเคารพนับถือบูชาเจติยสถานของชาวัชชีทั้งภายในและภายนอกและไม่ลบล้างพลีกรรมอันชอบธรรมซึ่งเคยให้เคยทำแก่เจติยสถานเหล่านั้น ดูก่อนอนลชาววัชีจักสักการะเคารพนับถือบูชาเจติยสถานของชาววัชชีทั้งภายในภายนอกและจักไม่ลบล้างพลีกรรมอันชอบธรรมซึ่งเคยให้เคยทำแก่เจติยสถานเหล่านั้นเพียงใดชาววัชชีพึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสื่อมเลยเพียงนั้นดูก่อนอนล เธอได้สดับมาดังนี้หรือว่าชาววัชชีย่อมถวายความอารักขาความคุ้มครองป้องกันอันชอบธรรมในพระอรหันต์ทั้งหลายเป็นอย่างดีด้วยหวังว่าฉะไหนพระอรหันต์ทั้งหลายที่ยังไม่มาพึงมาสู่แว่นแคว้นและที่มาแล้วพึงอยู่เป็นสุขข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้สดับมาว่าชาววัชชีจักถวายความอารักขาความคุ้มครองป้องกันอันชอบธรรมในพระอาหารหันต์ทั้งหลายเป็นอย่างดีด้วยหวังว่าชะัยนพระอาหารหันต์ทั้งหลายที่ยังไม่มาพึงมาสู่แว่นแควน้นและที่มาแล้วพึงอยู่เป็นสุขพระเจ้าขา้าดูก่อนอน,อนนชาววัชีถวายความอารักขาคุ้มครองป้องกันอันชอบธรรม ในพระอาหารหันต์ทั้งหลายเป็นอย่างดีด้วยหวังว่าฉะไหนพระอาหารหันต์ทั้งหลายที่ยังไม่มาจงมาสู่แว่นแคว้นที่มาแล้วพึงอยู่เป็นสุขเพียงใดชาววัดชีพึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสื่อมเลยเพียงนั้นลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคตรัส กวัสร,าาริพระลภามหาหมาดแห่งแคว้นมคตว่า <c oughs> ดูก่อนพราหมณ์สมัยหนึ่งเราอยู่ณนะสารันทะเจดีใกล้พระนครเวสาลีณนะที่นั้นเราได้แสดงอปริหานิยธรรมเจ็ดประการนี้แก่เจ้าวัชีว่าดูก่อนพรามณ์อปริหานิยธรรมเจ็ดประการนี้จักตั้งอยู่ดี จักตั้งอยู่ในชาวัตชีและชาวัชีจักปรากฏอยู่ในอปริหานิยธรรมเจ็ดประการนี้เพียงใดชาวัตชีพึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสื่อมเลยเพียงนั้นวัสกาคะวัสกราสกราพรามทูลว่าข้าแต่พระคดมผู้เจริญชาวัชีประกอบด้วยอปริหานิยธรรมแม้แต่ละอย่าง ก็พึงหวังความเจริญได้แน่นอนไม่พึงหวังความเสื่อมเลยจะกล่าวยายถึงชาววัช e ีผู้ประกอบด้วยอัปปริหานิยธรรม7ประการเล่าก็คือบอกแค่ทำข้อเดียวก็เจริญนะหาความเสื่อมไม่ได้ล้จะป่วยกล่าวไปยายถึง7ข้อ ข้าแต่พระกอดมผู้จเจริญอันหนึ่งเจ้าวัดชีอันพระเจ้าแผ่นดินมคตพระนามว่าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตรไม่พึงทำการต่อยุทธด้วยได้ลบไม่ได้แน่นอนนะเว้นเสียจากเว้นเสียจากอะไรการเกลี้ยกล่อมเว้นเสียจากการยุยงให้แตกกัน ดังนั้นเขาก็รู้แล้วว่าเขาตีวัดชีไม่ได้แน่นก็ต้องวางแผนยุยงให้แตกกันจะเหมือนออที่พระศาสดาจัดเรื่องของสงท์ที่สงที่ไม่ดีเนี่ยจะพยายามยุยงสงที่ดีให้แตกกันเพื่อว่าเมื่อสงที่ดีแตกกันแล้วเนี่ยตัวเองก็จะอยู่เป็นสุข จะไม่มีเวลามาแบบว่าวุ่นวายกับตัวเองเพราะมันแตกกันอยู่อ่ามันทะเลาะกันอยู่อ่าปวกสงไม่ดีก็สบายแต่นั้นสงไม่ดีก็จะพยายามยุให้แตกกันนะแต่นั้นคํายุยงให้แตกกันเนี่ยพระองค์บอกว่าจเจริญมากทํามากเนี่ยเป็นไปเพื่อนรกกัาเนศชานปริวิสัยนะเพราะในที่สุดของการแตกล้าวกันเนี่ยมันก็นําไปสู่ การทำลายล้างการเบียดเบียนการฆ่ากันการประหารกันด้วยฝ่ามือท่อนไม้นะอาตราอาวุธมันจะเข้มข้นทวีคูณขึ้นไปเรื่อยคำยุยงให้แตกกันก็เป็นลักษณะอย่างไร นำความฝ่ายนี้ไปบอกฝ่ายโน้นให้แตกกันนำความฝ่ายโน้นมาบอกฝ่ายนี้ให้แตกกันมีความชื่นบานในความแตกกันพวกนี้เห็นก็แตกกันเราไม่ชื่นใจนะไม่ยังความสามัคคีพร้อมเพรียงกันให้เกิดขึ้นเป็นอย่างนี้ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญข้าพระองค์ผู้มีกิจมากมีกรณีมากขอกราบลาไปณบัดนี้